เดี๋ยวจะทวง แชร์ไปทุกคนที่ออกไปเป่านกหวีดดาราต้องรับผิดชอบประเทศเพราะคุณคือผู้ทำลายความสุขของเจ้าของประเทศคนไทย ใครจำได้ ดาราคนไหนเป่านกหวีดพิมพ์ชื่อ อย่าพิมพ์เขาผิดนะ ทุกอย่างต้องมีหลักฐานนะ ต้องเคยมีภาพเขานะ อย่าใส่ร้ายคนนะ เพียงแค่ว่าเรามาฟื้นความทรงจำ เรามีสิทธิ์อะ ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ ก็ในเมื่อสิ่งที่คุณทำมันทำให้ผมต้องเกือบตายแบบนี้ ผมจะโพสต์แผลให้ดูไหม มา ผมฉีดฉีดยาวันละกี่เข็มที่นี่นี่ คุณดูอ่ะดู ผมไม่เคยเปิดให้ใครดูนะอ่ะ เมื่อคืนผมต้องจิ้มเข้าไปตรงนี้ คุณดู ทุกคืนคืนละกี่เข็ม พังที่หน้าทั้งตัวเพราะใคร ไม่เพราะรัฐบาลนี่เหรอ หายใจเฮือกสุดท้ายเกือบจะเอาไม่รอด เพราะฉะนั้นผมรอดและคุณจะต้องไม่รอด คุณดูนะแหกมาเลยอ่ะ คำว่าเจ็บไม่รู้สึกแล้วอ่ะ เข็มที่มันต้องทะลุเข้าไปอย่างนี้ท้องอ่ะ สดสดทุกวัน ฉีดอีกสี่เข็ม เช้าสองเย็นสอง จิ้มมันตรงนี้อีก จิ้มสะโพกอีก จำมาไว้นะ ความเจ็บ ที่ผมได้จากรัฐบาล ประยุทธ์จันทร์โอชามาจากการปฏิวัติ มันจะไม่เจ็บเปล่าเด็ดขาดเราจะไม่สนับสนุนคนที่ต่อยอดความชิบหายของประเทศต่อให้คุณเป็นซุปตาหาเหวอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีความหมาย มึงสะสมเงินไว้เลย มึงสะสมเงินไว้แต่มึงไม่เหลือความเป็นมนุษย์ จำเอาไว้ มึงไม่เหลือเลยความเป็นมนุษย์คนที่ออกไปเป่าทุกคน พวกเราต้องไม่สนับสนุน ทุกอย่าง สินค้าเกี่ยวข้อง ไม่ให้ความสนับสนุนเด็ดขาดนี่คือความรับผิดชอบที่คุณทำมันด้วยตัวของคุณเองยุตินายทุนยุติความสัมพันธ์ ยุติทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับอำนาจ ดูแต่ละคนปฏิวัติแล้วยังไงสนธิบุญยรัตน์กลิน ปฏิวัติ แล้วยังไงปีสี่เก้า ปัจจุบันสบาย เป็นนายพลที่อิ่ม พอดีได้พักหนึ่งประยุทธ์มาปฏิวัติ เพราะฉะนั้นผมชูนโยบาย นะช่วยกัน อย่าให้พวกเขาออก ให้เขาอยู่ต่อไปแบบนี้ อยู่ให้อิ่ม อยู่ให้เอมอยู่ให้เต็มที่อยู่ไปเลย ถ้าออกตอนนี้เข้าทาง อย่าให้ออก นะฮะอย่าให้ออกประยุทธ์ประวิตรอนุพงศ์ นะ อนุทินเอาเลยแชร์ แชร์ไปให้ถึง แชร์ไปไหนก็ได้ แชร์ไปเลย กระทรวงกลาโหม ทำเนียบ ประยุทธ์ ประวิตร อนุพงศ์ ไอ้แป้ง แป้งมัน นาฬิกาสามสิบเรือน วันนี้กูจะมา กูจะมาทวงความทรงจำ กูบอกแล้ว อย่าเล่น ผมมีแค่นี้ ผมมีแค่สมองครับ